ค่ะวันนี้นะคะก็มาทบทวนการบวกลบพหุนามนะคะ คอนเซปต์ง่ายๆเลย 1 เช็คพจน์คล้ายก่อนเพราะว่าอะไรคะเราจะดำเนินการบวกหรือการลบกับพจน์คล้ายเท่านั้นพจน์คล้ายคืออะไรนะคะพจน์คล้ายอย่างแรกก็คือต้องมีตัวแปรชุดเดียวกันคือตัวแปรเดียวกัน อย่างแรกนะคะทบทวนก่อนต้องมีตัวแปรเดียวกัน ยังไม่พอนะคะเลขชี้กำลังของตัวแปรนั้นก็ต้องเท่ากันด้วยแสดงว่าต้องเช็คทั้งหมด2อย่างคือว่าตัวแปรตัวเดียวกันไหมแล้วถ้าตัวเดียวกันเลขชี้กำลังเท่ากันหรือเปล่านะคะมาดูตัวอย่างเลยดีกว่า ตัวอย่างนะคะข้อที่1เขาบอกว่าจงหาผลบวกของพหุนามที่กำหนดนะครูปอเขียนปากกานี่เป็นสีแดงแล้วกัน เราต้องเช็คพจน์คล้ายก่อนพจน์คล้ายคือตัวแปรเดียวกันกำลัง เท่ากันแสดงว่า 2x กำลัง2กับ 5x กำลัง2เป็นพจน์คล้าย ลบ 4x กับบวก 6x ก็เป็นพจน์คล้ายกันนะคะแล้วก็ค่าคงที่กับค่าคงที่ดังนั้นข้อนี้คำตอบคืออะไรเราก็บวกลบพจน์คล้ายธรรมดาเลยพจน์คล้ายคือ 2x กำลัง2บวก 5x กำลัง2 2บวก5เป็น7ก็คือ 7x ยกกำลัง2ต่อมาค่ะ ลบ 4x บวก5บวก 6x ลบ4บวก6ได้บวก 2x ก็ใส่ลงไป บวก10ลบ15ก็ติดลบ5จบข้อแรกไปอย่างง่ายๆเลยนะคะเราแค่เช็คพจน์คล้ายนะคะก็สามารถดำเนินการบวกลบได้แล้วนะคะเปลี่ยนสีปากกานิดนึงข้อนี้ง่ายเลยพจน์คล้ายก็คืออะไร A กับ A B กับ B แล้วก็ C กับ C เห็นไหมคะง่ายๆแบบนี้เองแค่เช็คพจน์คล้ายนะคะ ดังนั้น 13a บวกกับติดลบ 14a คำตอบก็คือลบ a ลบ2บวก11ลบ2บวก11ก็ได้บวก 9b เห็นไหมคะ ตัวสุดท้ายค่ะลบ 2c บวกกับลบ 7c ลบ2บวกลบ7คำตอบก็คือลบ9นะคะก็ลบ 9c เคลียร์นะคะดังนั้นมาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อต่อมานะคะจงหาผลลบแล้วนะคะอย่างแรกเลยเราก็ดูที่โจทย์ก่อนแล้วก็เขียน วิธีทำนะคะใส่วงเล็บนิดนึงนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณแล้วก็มองง่ายด้วย step แรกเช็คพจน์คล้ายเหมือนกันเปลี่ยนเป็นสีแดงเช็คพจน์คล้ายกันหน่อยนะคะ x กำลังสอง x กำลังสอง x x ค่าคงที่และก็ค่าคงที่ เคลียร์เนาะตอนนี้แสดงว่าอะไรคะเราเช็คแล้วว่าพจน์คล้ายอยู่พจน์ไหนบ้างมาดูวิธีทำดีกว่าอันนี้เลยนะคะ 8x กำลังสองแสดงว่าอะไรคะที่ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็มาลบกับที่ติ๊กเครื่องหมายถูกเนาะ 8x กำลังสองลบ 5x กำลังสอง8ลบ5เหลือ 3x ยกกำลังสองเอ๊ะหรือว่าครูปอจะกระจายลบเข้าไปก่อนดีกระจายลบก่อนดีกว่าเนาะ จะได้มองง่ายๆนะคะดังนั้นในการกระจายลบเข้าไปเราก็ดูเลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ กระจายลบเข้าไปปึ๊บตัวที่1 ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูปอเขียนโจทย์ก่อนเนอะเป็น 8x กำลัง2บวก 7x ลบ 8 ลบกระจายเข้าไปข้างในดูซิเกิดอะไรขึ้น ลบคูณ 5x กำลัง2ก็ได้ติดลบ 5x ยกกำลัง2ลบคูณบวก 3 ก็ต้องติดลบ 3x ลบคูณลบเป็นบวกก็บวก 4 คราวนี้นะคะก็ง่ายแล้วเนาะมาดูเลยที่เราติ๊กถูกไว้นะคะ 8x กำลัง2ลบ 5x กำลัง2 8ลบ5เหลือ 3x ยกกำลัง2บวก 7x ลบ 3x 7ลบ3เหลือบวก 4x ลบ8บวก4ก็ติดลบ4เห็นไหมคะง่ายๆแค่นี้เอง